และช่วงที่ 2 สนับสนุนโดยน้ำดื่มตราสิงห์นะครับและตอนนี้เราออกอากาศกันแบบสดๆอยู่นะครับในรอบ 20,000 บาทครับคุณผู้ชมครับและช่วงที่ 2 นี้เป็นเรื่องราวของน้องดรีมนะครับที่วันนี้เธอจะมาสู้เพื่อครอบครัวของเธอไปทบทวนเรื่องราวของน้องดรีมกันก่อนเลยครับเชิญครับ
เมื่อสุริยนต์ ยังสนธยา โมโนกาก็บินมา สู่รัง
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงสิรินภาใหม่เกิด อายุ 12 ปี เรียนอยู่ชั้นป .6 โรงเรียนบ้านหนองตะแต้ม จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ หนูมีพี่น้อง 5 คนค่ะ นี่คือพี่น้องทั้งหมดของหนูค่ะ
คุณผู้ชมครับนี่ฮะจดหมายที่น้องดรีมเขียนมานะครับประโยคแรกเลยนะครับที่เขียนหนูสงสารพ่อกับแม่ค่ะบางวัน เราต้องกินไข่ใบเดียวกันทั้งครอบครัวแต่ หนูก็ไม่เคยเห็นพ่อกับแม่ บ่นเลยสักคำเดียว
ก็ไม่มีบ้านอยู่ค่ะ ต้องมาอาศัย แคมป์คนงานก่อสร้างอยู่ค่ะ ตรงนี้ค่ะที่พวกหนูนอนกันค่ะ มีพ่อ มีแม่ แล้วก็มีน้องอีก4 คนค่ะ หนูรู้สึกอบอุ่นค่ะ เพราะว่าได้นอนเบียดกัน
ก่อนจากบ้านนาเพื่อนมันว่าให้ช้ำสวงไปเป็นนักร้องให้เขาลวง มันเจ็บในสวงไม่ หาย
พ่อของน้องดรีมทำอาชีพกรรมกรก่อสร้างค่ะรายได้วันละ300ค่ะส่วนแม่ก็ถ้าเขามาจ้างไปทำความสะอาดถากหญ้าก็จะไปค่ะรายได้ก็วันละ200 300ทุกวันนี้ห่วงลูกว่าเราอยู่แคมป์คนงานพอเขาย้ายที่ทีเราก็ต้องไปทีลูกไม่ได้เรียน
ลูกสาวของเราคนนี้เป็นยังไงบ้างครับ
เขาทำได้ทุกอย่างที่ ไม่ให้แม่ร้องไห้ไม่ให้น้องอด หิ้วปูน หนูก็ทำเก็บขยะคุยขยะมาไล่กวดหนูก็ทำนี่คือเด็กคนนี้ค่ะ
หนูอยากมาร้องเพลงในรายการจันทร์พันดาว เพื่อจะได้แบ่งเบาภาระของแม่และพ่อค่ะ และที่เหลือก็จะได้มาซื้อข้าวให้น้องกิน แล้วน้องก็จะได้มีกินทุกมื้อค่ะ
และนี่คือน้องดรีมหมายเลข34ครับ สวัสดีครับน้องดรีมครับเวลาพูดถึงน้องดรีมเนี่ยพี่จะนึกถึงรอยยิ้มของหนู ครั้งที่แล้วได้เงินรางวัลไป
ค่ะ
แต่ก็เป็นวันที่น้องดรีม จะต้องถูก ให้ออกจากไซต์งาน
ค่ะ
ไม่มีที่นอนไม่มีที่พักหนูทำยังไงคะในวันนั้น
ก็จากที่ว่าได้เงินจากรายการจันทร์พันดาวไปก็เอาไปเช่าบ้านอยู่ค่ะ
ตอนนี้เอาไปเช่าบ้านอยู่แล้ว
ค่ะ
ก็ยังมีที่อยู่
ค่ะ
แล้วตอนนี้คุณพ่อทำงานอะไรคะ
ตอนนี้คุณพ่อก็ทำงานรับจ้างขับรถ10 ล้อค่ะ
ก็มีงานทำแล้ว
ค่ะ
น้องดรีมตอนนี้ทำงานไหมคะ
ทำค่ะ
ทำอะไรบ้างลูก
ก็ตอนเย็นถ้าไม่มีงานร้องเพลงก็จะไปเสิร์ฟหมูย่างร้านเจดาค่ะ
วันนี้วันแม่
ค่ะ
ทำอะไรให้คุณแม่อย่างลูก
ทำแล้วค่ะ
ทำอะไรจ๊ะ
ก็กราบตักแม่ตั้งแต่เมื่อเช้าแล้ว
บอกคุณแม่ว่าอะไรลูก
รักแม่ค่ะ ภูมิใจที่ได้เกิดมาเป็นลูกแม่ ไม่ว่าจะยากจะจนยังไงก็ภูมิใจที่ได้เกิดมาเป็นลูกแม่
โอ้โหสุดยอดมากเลย ฟังแล้วก็ชื่นใจ แล้วรู้สึกซาบซึ้งแทนคุณแม่นะครับคุณแม่ครับขออนุญาตพูดคุยหน่อยครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
หลังจากนี้ชีวิตคุณแม่คิดว่าจะทำยังไงต่อครับ
ก็ตอนนี้คุณพ่อขับรถแล้วมีเงินเดือนแล้ว แล้วก็น้องก็ไปช่วยกับน้องคนที่สอง ช่วยเสิร์ฟหมูกระทะแล้วหนูก็รับจ้างทำความสะอาดด้วยตอนนี้
ครับ
บอกน้องเสมอว่าอดีตหยุดแค่ตรงนั้นลูกตอนนี้อนาคตเรา ปัจจุบันทำให้ดีที่สุดและอนาคตเราจะเดินไปด้วยกันจะมีจะกินก็เราจะเดินไปด้วยกันค่ะ
สุดยอดมากครับคุณแม่ครับ คุณแม่ครับวันนี้เป็นวันแม่ก่อนที่น้องดรีมจะร้องเพลงคุณแม่มีอะไรอยากจะบอกน้องดรีมไหมครับ
ก็สู้ๆลูกชนะไม่ชนะ ก็ลูกแม่นะ
สุดยอดมากครับคุณแม่ขอบคุณคุณมากครับ
สวยมาก
ถ้าน้องดรีมได้เงิน1 ล้านบาทไปครับ
ค่ะ
น้องดรีมจะเอาไปทำอะไรครับ
ก็เอาไปซื้อข้าวให้น้องค่ะ แล้วก็เอาไปเป็นทุนการศึกษาให้น้องและหนูค่ะ
อนาคตหนูฝันว่าหนูอยากเป็นอะไรครับ
อยากเป็นตำรวจค่ะ
ทำไมถึงอยากเป็นตำรวจคะ
ก็จะได้ดูแลรักษาบ้านเมืองค่ะ
เอาละครับคุณผู้ชมครับตอนนี้เราออกอากาศกันแบบสดๆนะครับในรอบ 20,000 บาทนะครับถ้าชื่นชอบในเรื่องราวของน้องดรีมให้พิมพ์หมายเลข34แล้วส่ง SMS มาที่ 4777888 นะครับวันนี้จะร้องเพลงอะไรลูก
เคียวเกี่ยวใจค่ะ
เคียวเกี่ยวใจนะครับและนี่คือน้องดรีมครับเชิญครับ เชิญครับพี่ไฮครับ
ค่ะ เสียงหนูใสมากใสกิ๊ก วันนี้มันเป็นการชิงที่โหดนะถ้าไฮรู้สึกได้ว่ามันโหดมากยังไงก็อยู่ที่คุณผู้ชมแล้วค่ะ ที่จะต้องรักใครชอบใครก็ช้าไม่ได้ละจับโทรศัพท์ขึ้นมาก็โหวตกันได้เลยต้นเบอร์33แล้วก็น้องดรีม34ค่ะคุณผู้ชมค่ะเชิญค่ะ
ครับ เชิญครับพี่ยงครับ
ครับผมก็จะพูดถึงการร้องเพลง ต้องขอชมว่าน้องดรีมมีพรสวรรค์ดีมาก ในเรื่องของน้ำเสียง แก้วเสียงแหลมคม ชัดแล้วก็ที่สำคัญคือกังวานด้วย เป็นเด็กที่ผมเชื่อว่าวงการเพลงลูกทุ่งต้องการในแนวเสียงแบบนี้ ก็อยากให้น้องดรีมสู้ต่อไปแล้วก็เป็นเด็กดีของคุณพ่อคุณแม่ต่อไปลูกโชคดีครับ
ขอบคุณมากครับพี่ยงครับ
เด็กคนนี้มีจุดเด่นจุดหนึ่งซึ่งเชื่อว่าพี่ยงและพี่หายก็ต้องคิดเหมือนพี่เอกคือเป็นคนที่ร้องเพลงมีอารมณ์เพลงมาก
ใช่ครับ
เป็นเด็กที่มีพรสวรรค์มากนะคือการร้องเพลงมีอารมณ์เพลง การถ่ายทอดเพลงที่มีอารมณ์เพลงมันยากมาก อันนี้เป็นสิ่งสำคัญที่สุด ส่วนในเรื่องของชีวิตหลายคนบอกว่ามาที่นี่แล้วก็บอกให้สู้ๆแต่จริงๆการมาที่นี่ไม่ได้มาสู้กันการมาที่นี่มาเพื่อทำหน้าที่ช่วงหนึ่งของชีวิต และการทำหน้าที่ช่วงหนึ่งของชีวิตที่นี่อาจจะพลิกให้ชีวิตคุณเปลี่ยนชีวิตได้ หนูเป็นคนหนึ่งซึ่งได้รับโอกาสและหนูก็ทำได้ดีซะด้วยแต่ก็ไม่รู้ว่าท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านจะเมตตาเด็กคนนี้สักขนาดไหนเป็นยังไงอย่าลืมหยิบโทรศัพท์แล้วก็โหวตเพื่อเปลี่ยนอนาคตให้กับเด็กทั้ง3คนในรายการจันทร์พันดาวของเราครับเชิญครับ
ขอบคุณมากครับ พี่สมจิตครับ
ครับ เห็นรอยยิ้มแล้วมีความสุขมากหนูเป็นคนยิ้มน่ารักยิ้มด้วยความสดใสที่จะฟังชีวิตหนูแล้วนะชื่นชอบมากเพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่หนูจะต้องทำก็คือเป็นเด็กดีของพ่อแม่ต่อไป และสิ่งที่หนูจะได้อนาคตหนูอยากเป็นอะไรคะ
ตำรวจค่ะ
ตำรวจอยู่ไม่ไกลเกินเอื้อมถ้าหนูมีความตั้งใจแล้วหนูทำต่อไปหนูไปเป็นตำรวจแน่นอนครับ
ขอบคุณมากครับพี่สมจิตครับ เชิญครับคุณปุ้มครับ
น้องดรีมนะคะเขามายืนร้องเพลงให้เราฟังเนี่ยถ้าเราไม่รู้เรื่องราวชีวิตเขามาก่อนนะเพราะว่าไม่มีใครเดาหรอกว่าชีวิตเขาลำบากมากขนาดไหนคือไม่ว่าจะลำบากยังไงเนี่ย เขารู้สึกว่าเขาไม่ลำบากเลยน้องดรีมดรีมนี่แปลว่าความฝันนะ แต่หนูเป็นคนรักดีเป็นคนทำดีพี่ขอให้อะไรที่หนูฝันไว้เนี่ยพี่เอาใจช่วยขอให้มันเป็นจริงค่ะ
ขอบคุณมากครับคุณปุ้มครับ ได้พูดคุยกับเด็กคนนี้แล้วมีสิ่งหนึ่งที่ผม ได้ข้อคิดมากๆเลยนะครับ ถ้าเราไม่มี ในสิ่งที่เราชอบ น้องดรีมบอกว่าเราก็แค่ชอบในสิ่งที่เรามีก็แค่นั้น ไม่น่าเชื่อนะครับคุณผู้ชมครับนี่คือความคิดของเด็กอายุเพียง12 ปีเท่านั้นเอาละครับคุณผู้ชมครับช่วงนี้เราพักกันสักครู่เดียวนะครับเดี๋ยวช่วงหน้ามาพบกับน้องเอนะครับเป็นบุคคลที่ถึงแม้ว่าจะป่วยจะมองไม่เห็นแต่ก็มีความสุขกับชะตากรรมของตัวเองได้ครับช่วงหน้าห้ามพลาดเด็ดขาดครับ
สู้พ่อแม่สู้พ่อน้องช่วยโหวตให้หนูด้วยนะคะน้องดีเบอร์34ค่ะ